สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมLinerangers นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตามคำขอนะครับผมซึ่งเราจะมารีวิวเจ้าตัวโคจิโร่นะครับผมซึ่งเราจะเอาไปในใช้ในตี rank คือในลีกตำนานเลยนะเราจะเอาไปลง rank เลยให้ดูว่าตัวมันเนี่ยยังใช้ได้หรือเปล่า กับลีกสูงๆนะหรือลีกสูงสุดนี่เลยนะครับผมก็เจ้าผู้ไร้เทียมทานโคจิโร่ตัวนี้นะ LUNGYUT ใส่เกียร์เป็นเกียร์ของเซตนู้นเลยที่มารอบกับซากุระหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อามามิยะคุนิชดะนะครับเกียร์อะไรวะเนี่ยก็เป็นเกียร์ที่มีอัตราการใช้ skill นะครับผมเอามาใช้เพราะว่ามันมีอัตราการใช้ skill นะแต่มันไม่มีต้าน skill นะทุกคนมันมีพลังโจมตีรวมมีใช้ skill แล้วก็มี ลด cooldown ranger ก็เป็นออฟ4ผมก็ใช้เป็นลด cooldown ranger ด้วยนะครับผมส่วนรอบนี้เป็นรอบของนัตสึนะก็มีหลบ skill พลังชีวิตนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาที่สร้าง ranger ใหม่นะครับผมก็ใส่ออฟ4ผมหาได้เป็นอัตราความแม่นยำนะแล้วก็มีหลบ skill กับแม่นทักษะมีหลบ skill กับแม่นทักษะของหมอนของคิงนะรอบนี้มาในรอบของคิงนะครับผมสำหรับเกียร์หมอนของคิงนะก็ มีจุดอ่อนนะครับผมสำหรับเกียร์เซตนี้ที่ใช้เพราะว่ามันไม่มีอัตราคือมันไม่มีต้าน skill ครับผมมันไม่มีต้าน skill นะทุกคนมันก็จะแบบอ่อนบางเปราะแปะหน่อยนะต้าน skill 0% นะครับผมก็เอามารีวิวเรียกตัวลอยไวหน่อยก็แล้วกันไม่ได้ใช้งานอะไรแบบ จริงจังนะถ้าเกิดผมใช้จริงจังผมจะเอาเกียร์ที่มีต้าน skill มาใส่ด้วยนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมโคจิโร่นะครับผมโคจิโร่เนี่ยนะครับผมรายละเอียดของมันเนี่ย โจมตีกายมา 1,200,000นะทุกคนสำหรับโจมตีกายนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพลังชีวิต 5.4 ล้านนะครับเดิมๆนะเดิมๆนะอ่ะมีความเร็วในการโจมตีนะครับผมมันค่อนข้างเคลื่อนตัวช้ามากเลยนะโคจิโร่เดินช้านะฮะก็เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งนะจุดยืน210นี่ก็210ก็ถือว่ากลางๆ map นะก็อาจจะโดน skill แบบเต็มๆเลยเหมือนกันนะครับผมก็โอ้โหจุดอ่อนเยอะซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับเจ้าโคจิโร่มันมีแร่ธาตุ hyper เนี่ยใช้ 1,240 ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้เยอะมากนะครับผม มาเรามาดู skill ของมันนะครับผม skill 1ครับผมนางแอ่นหวนกลับนะครับผมฟาดดาบโจมตีด้วยพลังสุดแรงและโจมตีต่ออย่างรวดเร็วนะครับผม สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรู skill นี้มี damage 24 เท่านะฮะแล้วก็มันลดพลังโจมตีของศัตรู 30% นะครับผมสำหรับ เกียร์ชิ้นนี้นะครับผมไม่ใช่เกียร์ดิเป็น skill 1นะครับผมขออภัยนะเป็น skill 1แล้วก็มีลดการเสียหายจาก critical ด้วย 30% นะ skill 1นี่ cooldown 12 วินะท่านผู้ชม cooldown 12 วินะก็ค่อนข้างนานหน่อยนะครับผมสำหรับร่าง hyper นะครับมันมีอะไรดีบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill 2กันนะครับผม skill 2เพิ่มตีเร็วครับผมเพิ่มตีเร็วเพิ่ม cri แล้วก็เพิ่มแม่นครับผมตีเร็วเพิ่ม cri เพิ่มแม่นนะครับผม3อย่างนะโอเคก็ skill ก็ธรรมดานะฮะไม่มี damage ด้วย skill 2นะไม่มี damage นะพันกรไร้เทียมทานนะครับผม ก็มาดิครับก็ความสามารถ buff กลุ่มแล้วก็เจาะ ไหวพริบนะครับผมมาไหวพริบตีไม่มีผลนะฮะมาเดี๋ยวเราไปลองดูใน stage หลักหน่อยกันละกันนะสำหรับเจ้าโคจิโร่นะฮะโคจิโร่จะฟาดหน้าแหกแตกหรือเปล่าอันนี้เราไปดูกันนะผม skill มันจะสวยงามขนาดไหนวาดเร็ววาดช้าอะไรยังไงผ้าไหมกันไกลอะไรยังไง <laughs> 396อยู่ไหนวะทุกคน396มา396มาจัดไปฮะจังหวะนี้โคจิโร่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสลับนิดนึง โคจิโร่โอเคโคจิโร่ทีม1ครับมาลุย ไปลองดูครับผมว่าโคจิโร่ของเราเนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะการออก skill นะไปครับเดินปั๊บปั๊บไม่ buff หน้าป้อมด้วยแถมยังมาเดินช้าอีกก็มาดิ มาเข้าตำแหน่งปั๊บปั๊บฟาดเลยครับผมโอ้โหแตกทันทีครับผม skill 1ไม่มันมาถึงมันฟาด skill 1เลยทุกคน skill 1 cooldown 12 วิ skill 2 cooldown 9 วิครับมาเดินมาเดินมา ฟาดเลยโอ้ skill 1เลยนะครับ นี่ skill buff 2ครับ อ๋อก็ถือว่าโออยู่นะเอาโปไซดอนมายังไงเนี่ยโอ้โหโปไซดอนมาฉีดทีเดียวตายหมดเลยครับผม <laughs> โอเคไปดูใหม่ครับไปดูใหม่โคจิโร่นะครับ โคจิโร่ก็มาดิครับโคจิโร่นะครับผมก็ในอนิเมะผมก็ยังไม่ผมดูไม่ถึงเท่าไหร่นะผมดูถึงโพไซดอนนะฮะ ผมไม่ดูเพราะว่าภาพมันไม่ค่อยสวยผมเลยไม่ดูฟาดธรรมดาตีธรรมดานะอันนี้ตีธรรมดาเฮ้ยไม่ออก skill เลยตีธรรมดาครับผมไม่ออก skill นะตีธรรมดาเขาไม่ยอมออก skill นะใส่เกียร์ออก skill แล้วนะครับเนี่ยป๊าบเขาให้ตีไปหนึ่งที ป๊าบเขาให้ตีไปหนึ่งคือตีไม่เข้าเลยทุกคนตีธรรมดาของมันนี่คือเบามากนะเบามากแล้วก็บางมากด้วยนะ มาออกมาแล้ว นี่ฟาดเลยแต่ถ้าได้ออก skill ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม ฟาด buff มาฟาดปั๊บตีธรรมดาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวออกมาหนึ่งทีที่ดูมันฟาดก่อนฟาดเลยจุบจับเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะ skill ของมันนะก็ไม่ถือว่ามันจะ โหดอะไรเท่าไหร่นะครับผมมันไม่โดดเด่นเอาเป็นว่ามันไม่โดดเด่นนะแต่ใน PVP จะใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้เราไปลองกันก่อนกันแล้วกันโอ้โหหมามาตีว่ะทุกคนหมามาตีว่ะทุกคนไปครับผมมาลุย ลองดูกันสักหนึ่งเกมก็แล้วกันมีขนอยู่ สองอันนะครับผมเจอกับ TW นะคนนี้ก็โหดจัดเลยนะเดี๋ยวผมไปดูทีมผมก่อน เริ่มต่อสู้ไปครับปรับทีมเอาสลับมาก่อนนะเราเอาสลับทีมนี้ก่อนนะปล่อยทีมนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูเลยก็แล้วกันว่าจะไหวหรือเปล่านะสำหรับ การเอาโคจิโร่มาลงทีมนะครับ แต่มันก็เล่นได้แหละเพราะว่าผมจะเน้นปล่อยทีมนี้เยอะๆนะครับ มาครับผมปล่อยโคจิโร่ออกมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าดูดิมันเดินช้ามากทุกคนแต่มาถึงก็ออก skill เลยนะครับมาเดินมาอีกแล้วครับโคจิโร่ปั๊บ skill 2ครับลดคี เพิ่มแม่นนะครับผมมาใช่ป่ะลดคีเพิ่มแม่นนะมาครับผมโคจิโร่ออกมาก็ยังอยู่นะยังอยู่นะยังไม่ตายด้วยทุกคนโอเคครับผมมาครับแล้วพอแช่เราก็ต้องกดนะเพราะว่าเดี๋ยว meta นี้ patch นี้มัน แช่ปุ๊บนี่คือมีสิทธิ์ตายได้นะเพราะว่าโดน damage นะแช่แล้วโดน damage ของพวกเจดนะครับผมเจสสิก้ากับพวกบาวล็อกนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้โคจิโร่ของผมยังอยู่นะ อยู่ข้างๆกับเอลซ่าเลยนะครับผมยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ มาเดี๋ยวไปดูโคจิโร่ปล่อยโคจิโร่เยอะๆหน่อยก็แล้วกันโคจิโร่นี่ถือว่าดีนะเพราะว่ามันสามารถเอามาฆ่าทนายได้นะครับผมเฮ้ย เอ้า จบแล้วเหรอ เอ้ยก็จบเร็วไปนะบางทีนะโอเคครับผมเจอกับ TW เราชนะไปนะเดี๋ยวขอซื้อขนอีกสักหน่อยได้ไหมเนี่ย เจอกับคนนี้เดี๋ยวเราไปสู้เลยเพราะว่ามีเอลซ่ากับอดัมนะครับก็มาดูว่าธาตุไฟของเราเนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอปรับเซตปรับตำแหน่งนิดนึงนะครับผมมาโคจิโร่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผมในเกมนี้นะครับผมมา let's go มาครับปล่อยตัวเลยจังหวะนี้ผมปล่อยแบบนี้นะผมจะปล่อยหนอนแสงก่อนไปตันก่อนเลยจังหวะแรกนะครับผมแต่หนอนแสงเขาก็เร็วเหมือนกันนะมาโคจิโร่ของเรายืนกับอดัมหน่อยดิเอาอดัมลงป่ะ โอ้โคจิโร่เอาอดัมลงอยู่นะทุกคนเห็นป่ะ เฮ้ย มันฆ่าทางธาตุกันได้ดีอยู่นะโอ้โหถ้าใส่อัปเกรดธาตุนี่น่าจะแรงนะครับผมสำหรับโคจิโร่ของเรานะครับผมมา let's go ลุย โอ้โห เฮ้ย มันเอาอดัมอยู่นะทุกคนถ้าเกิดได้มาชนกันนะครับผมมันฆ่ากันได้นะ โอเคแตกในพริบตาครับผมโอ้โหเร็วจัดเลยนะผมมาอีกสักหนึ่งเกมครับผมทุกคน มา ลุย อีกสักหนึ่งเกมครับตอนนี้ เจอกับคนนี้มีตัวบินหรือเปล่าอ๋อมีดุริยางครับ มีดุริยางกับเอลซ่านะครับผมโอ้โหมีบาว มายากลด้วยอันนี้น่ากลัวนะบาวยากลนี่คือตัวแทงค่อนข้างดีเลยนะครับ มาครับลุยครับผมทุกคนโอเคครับผมมาเราได้เดินชมจันทร์ครับผม เดินชมจันทร์ในลีกตำนานนะครับผมโอ้โหยังไงครับโอ้โหดูทุกคน เฮ้ย ดูที่ว่ามันเอาดุริยางได้โอ้ยมัน damage มันแรงอยู่นะทุกคน แล้วก็ขี้รัวมากโอ้โหดู เฮ้ย combo นี้ จระเข้โคจิโร่แล้วก็หนอนแสงโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้จินจังนะผมเอาชินจังออกนะครับผมถ้าเกิดผมเจอตัวธาตุไฟผมก็จะเอาชินจังมาเล่นนะฮะอันนี้โคจิโร่ครับโอ้โหขี้แตกรัวจัด ขี้แตกรัวจัดโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เราลดขี้ฝั่งตรงข้ามนะ เราลดคริฝั่งตรงข้ามนะ มาลุยครับ ลุยครับโอ้โหขี้แรงดูทุกคนเจมเสกแล้วขี้แตกเลยนะทุกคนโอ้โหเหลาป้อมดีมากทุกคน เฮ้ย เหลาป้อมดีกว่าเจ้าตัวอะไรนะ ชินจังอีกทุกคนเฮ้ยสุดยอดเลยครับผมสำหรับโคจิโร่นะครับผมโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่สำหรับผมเนี่ยคะแนนเต็ม10ผมให้70คะแนนเต็ม10ผมให้7นะอ่ะคะแนนเต็ม10ผมให้7นะสำหรับโคจิโร่นะแล้วก็ในการเล่นลีกตำนานผมไม่แนะนำนะถ้าเกิดเกียร์ไม่ดีเท่าไหร่ผมไม่แนะนำนะครับก็เล่นสักลีกมัด1ก็พอได้นะมัด2มัด3นี่สบายนะฮะมัด1พอได้มัด2มัด3สบายนะครับนี่ครับผมมันลดความเสียหายการเกิด critical ลง 30% นะแล้วมันเพิ่มอัตราคีโอ้ my god มันเพิ่มอัตราคี 50% เลยนะทุกคนค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับวันนี้เดี๋ยว เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย